สวัสดีครับตอนนี้นะครับเลิกแล้วครับพี่น้องครับ เลิกจาก นะครับร้อยเอ็ดแล้วจะเดินทางไปต่อกรมราชไสยกาฬสินธุ์ครับ นะครับเมื่อนี้ค่ำคืนนี้นะครับจะเดินทางไปบ้าน พระเอกบินนะครับ ขึ้นรถพระเอกบินครับ ไปเยี่ยมบ้านพระเอกบินสิพาไปเยี่ยมบ้านพระเอกบินนะครับ ไปขึ้นรถเลย โอเคนะพุ่น ไปต่อกันครับไปต่อกัน ไปบ้านพระเอกบินก่อนครับผม
พาพี่น้องมาไปเที่ยวบ้านครับ
ไปเที่ยวบ้าน
ไปเที่ยวบ้านครับเดี๋ยวสิพระเอกบินสิพาบินครับผม
พา ไปยามบ้าน นะน้องบินครับ
ครับมาครับ
คุยกันเรื่องรถนี่
เอาหอยอาย อาจจะพา
โอเคไปต่อครับ
อันอยู่ในกล่องกับอยู่นี่บ่ได้กินคือกันเนี่ย
โอเคครับ ไปเดินทางครับกาฬสินธุ์ จากชั่วโมงจากนี้ไปฮอดบ้าน ชั่วโมงกว่าเนาะ นะครับกำลังเดินทางนะครับพี่น้องครับ เลิกจากนี้นะครับ เลิกจากร้อยเอ็ดนี่ตี 3นะครับพี่น้องครับ
ตอนนี้ตี 3:58 แล้วครับ
ตอนนี้ตี 3:58
เปิดอันนี้ดีกว่า มันจังบ่ได้
เปิดสรุป
มันจังบ่ได้ใส่กระจกเดี๋ยวมันเป็นลม
โอเคครับ
มันจังมีอากาศเปิดตรงนี้ดีกว่า
เดี๋ยวพอกันอยู่บ้านพระเอกบินครับพี่น้องครับ ตอนนี้สิเข้าบ้านแล้วครับ
ถึงบ้านหน้าขามแล้ว
บ้านนี้ยังครับนี่บ้านพระเอกบิน
อันนี้ บ้านผมบ้านคำดอกไม้ครับ แต่ว่าตอนนี้เรากำลังอยู่ที่บ้านหน้าขาม
บ้านหน้าขาม
มันเป็นบ้านต่อกันครับ
อ๋อครับ
บ้านเขตรอยต่อกัน คือ ทางเข้าบ้านบินมานี่ก็เป็นบ้านสว่าง บ้านเล่าหลวง
ครับ
บ้าน หน้าขาม บ้านคำดอกไม้นี่คือบ้านบิน แล้วบ้านสุดท้ายก็คือบ้านพักสุขใจ บ้านพักสุขใจนี่คือตันเลยครับ เป็นเกาะเกาะหนึ่ง ทางเข้าบ้าน
คือ แลนสุดนี่ทางตันบ่ครับ
ขี่ลงไปกับต้นน้ำนี่แหละจ้ะ
ตันครับ บ้านพักสุขใจนี่คือบ้านสุดท้ายของ
อันนี้คือบ้านติด
เขตนี้
หางเขื่อน
หางเขื่อนครับ
หางเขื่อนลำปาว
ถ้ามองจากมุมสูงก็คือเหมือนเกาะเกาะหนึ่ง
ครับ
เนี่ย
ฮอดแล้วครับพี่น้องครับ
รถคันนี้บ่น่ามาจอดตรงนี้เลยว่าเขาเจ้าแอบนี่
ฮอดแล้วครับ
เนี่ย
ฮอดหน้าบ้านแล้ว
แล้ว ฮอดแล้วพี่น้อง
โอ้เฮ็ดกันศาสตร์อย่างดีเลย
เฮ็ดกันศาสตร์ เวลาเปิดร้านปิดร้านจะได้เฮ็ดง่ายเปิดง่าย ครับผม
โอ้ตรงนี้ปูกระเบื้องเรียบร้อย
ปูกระเบื้องแล้วครับรอบนั้นมาบ่ทันได้ปูกระเบื้อง
ครับนี่คือบ้านพระเอกบินครับพาพี่น้องมา
มายามบ้าน
ยามนะครับยามบ้านพระเอกบินนะครับ
มาพี่น้องมา
เอาเขาจอดรอรถบ่ตรง
ขยับไหม จอดแบบเตี้ยน
ตอนนี้มาฮอดนะครับ ตี 5:20 นาทีครับ
ออกมาจากคนตีสี่ ตีสี่เท่าไหร่นอ
ตี 4กว่าๆ
โอเคเลย
นะครับ บ้านโอโถง สวยงาม มานำกัน1 2 3 4 4คนนะครับเรามา4คนนะครับ
สี่คน
นี่คือภายในบ้านครับ
ไปมาสี่คน
รูป
ตรวจบ้านก่อน เรียกกี่คน
มึงทอดตัดจอบอกไงเลยครับพี่น้องครับ
แป๊บนึง ติดที่ฝุ่นนะคะ เราไม่ได้อยู่บ้าน ก็มี
บ่อยู่บ้าน2 มื้อ หรือมื้อเดียวหนึง
มื้อเดียว
กี่ฝุ่นคือหลาย
มันก็กวดเลยนะพี่น้องว่าไม่อยากมากับผมเปิดบ้าน
บ่แล้วบ่บาปไปเนาะเจ้าก็ได้เนาะ
ครับ
ตอนบ้านแล้วครับพี่น้อง
ฮอดบ้านแล้ว
บ้านฮอด งั้นแล้ว ทักทายพี่น้อง
อยู่กับใจลายไป
พาพี่น้องมาเที่ยวบ้าน บารมียินดีต้อนรับครับผม นี่คือร้านค้าก่อนนะ
เดี๋ยวมันขึ้นสี
ขายของพร้อมเลยครับพี่น้องครับ
ขึ้นเสีย
ข้างหน้านี่เพิ่นขาย
น้ำชงครับน้ำหวานน้ำชง
ยังเนี่ย
ขนมปังปิ้ง
แล้วก็ขนมปังปิ้งเฟรนช์ฟรายนะครับทอดเฟรนช์ฟราย
เฟรนช์ฟราย ปั่นหัว
เราอุปกรณ์เนาะ
อะไร
โอ้เห็ดมาตรฐานเลยตัวนี้
ไปไปไปเนี่ย ไปพักไปเนี่ยบัดนี้บ่รวย
พี่น้องมาเท่านึงปวดแท่นแท่นึงพี่น้องผมเลยขายนะตั้งอยู่ยืนกัน
เรื่องก็
พี่น้องมาเท่านึงปวดแท่นแท่นึง
เออ
ครับ
เออดี
อย่างนี้เด้อ
นี่ เอามาด้านในครับ
โอ้เรียนซื้อๆเหรอครับ
เป็นนะครับห้องครัว
ว่าของเขา
เป็นห้องรับแขกนะครับ
เก็บเป็นบ่เมียนคั่วไว้ตัวนี้
มี อันนี้ของครัวอันนี้จะเป็นของนั่งกินข้าว
ครับ
โต๊ะกินข้าวครับ
ครับ
เล็กๆครัวเล็กๆนะครับ
ห้องครัวนะครับในห้องครัว
มองเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่แหละครับห้องน้อยๆนึงดอก
สะอาดสะอ้านดีครับ โอ้บ้านพระเอกเพิ่นสะอาดสะอ้านดีเนาะ ขออนุญาตเข้าห้องนอนเด้อ
ได้ครับผมเข้ามาเลยครับยินดีครับ
นี่คือห้องนอนครับห้องนอน
ห้องนอน
เป็นตานอนเนาะเป็นตาหลับฝันดีเนาะ
ครับมานอนนำกันวันนี้ไอ้ต้นกับน้องกินกับสิได้นอนในห้องนี้ล่ะมื้อแลงนี่ มื้อแลงนี่พะนะจักหน่อยนี่
มันเช้าแล้วตัวนี้
<laughs> เช้าแล้ว
ตี 5 สิครึ่งแล้ว
ตี 5:30นอนด้วยกันนี่แหละครับวันนี้
มื้อนี้มาขออาศัยพระเอกบินนอนบ้านเพิ่นนี่แหละครับ
นอนด้วยกันครับพื้นที่อันนี้5
นะครับ
ฟุตบวกอีก3 8 ฟุตครับที่นอน8 ฟุต
ห้องนอนกว้างกว้างดีครับกว้างดี ครับ
มานอนด้วยกันครับกันพี่น้องเราวันนี้หอดบ้านตี 5ว่านี่เขาคล้องเบิดแล้วแต่ก่อนนี่สิเตรียมเบิดเลย
เอ้อันคนลงมา
นี่นะครับลูก โอ้หมอลำหน่อยตัวนี้ ผู้ใดแน่เนี่ย
น้องเฟิร์ส
น้องเฟิร์สอันนี้
น้องกีตาร์น้องนำโชค
คนเสื้อแดงนี่คือน้องกีตาร์เนาะ น้องกีตาร์คนเสื้อเหลืองคือน้องน้ำโชคครับ ผู้ใดล่ะกีตาร์น้ำโชค เพิ่นสิรู้จักนำบ่
ดาวดวงใหม่
ครับ
ของวงการ อายุ 20 ปีเขาหยิบเฉลยครับ
ไกลกันอยู่
เดี๋ยวเขามาเม่นตอบเฉลยกันเองครับ
ไกลห้องพีเป่าก็ได้ไกล
มาฮอดแล้วก็ล้างหน้าล้างตาเช็ดหน้าเช็ดตา
เบิ่งไปเบิ่งในเป็นแหกว่า มันจะเป็นลักษณะใด
นี่อีกห้องหนึ่งครับพี่น้องครับ
นั่นเป็นห้องเก็บของ
ห้องที่สลตา
บ้านน่าอยู่มากครับ
ห้องกีตาร์ห้องเก็บของ ไปในตัว
เดี๋ยวผมล้างหน้าก่อนครับบัดนี้
เอาทั่วห้องนอนบ่
นี่คือช่วงหลังบ้านครับ ปลูกผักพร้อม บ้านยังมาสูงเลยพี่น้อง นี่คือ พื้นที่ บนบ้านครับบ้านสั้นเดียวได้ครับนี่แต่ว่าอยู่สูงเบื้องหลังคาเป็นหลังคาบ้านอีกสั้นนึง บ้านอีกหลังนึงอยู่ข้างล่างเลยครับ พื้นนี่อยู่บนหลัง อยู่บนหลังคานี่เลยครับ บ้านสั้นเดียวได้ครับนี่บ้านพระเอกบินครับ แต่ว่ายกพื้นสูง สูงบักคัก พื้นระดับหลังคาเลยครับ แต่ว่าบ้านหลังนั้นต่ำแห้ง ซองเห็ดแนวกินเมื่อกี้ครับเห็ด เขากินยังแน่นอนนะครับ ยี่ของขัดก้อยไข่มดแดง นี่เชฟระดับ5ดาวครับทอดไข่
เออ เอาไข่ใส่ไข่มดแดง
ไข่มดแดงครับพี่น้องครับ
ไม่ได้เอาตรงนี้ออกเฉยๆ อืม อืม ค่ะ ตรงนี้เป็น
ที่ยุทธการ
กำลังเตรียมกับข้าวแล้วครับพี่น้อง กินข้าวเช้าแล้วก็สินอน
400 นายและทหารม้าไม่กี่พันนาย สามารถกำจัด
คือเตรียมกับข้าวมาแล้วครับ
กองทัพทหารมากกว่า 26,000 นาย เห็นว่ามีบทบาทสำคัญในชัยชนะครั้งนี้
ทอดไข่นะครับ
ไฟและทักษะการต่อสู้อันดุเดือด ช่วยให้เยรูซาเล็มไม่ต้องตกไปอยู่ในมือของนักรบมุสลิมผู้ยิ่งใหญ่ซาลาดิน
ปลาหมึก นะครับกุ้ง บ่มีกุ้งตัวนี้ เบิ่งได้เป็นกุ้งวะ ปูปลาหมึก ไก่นึ่งน้ำปลา
กลายเป็นกลุ่มที่ร่ำรวยและมีความสำคัญจนได้ครอบครองสถานที่อื่นๆทั่วดินแดนศักดิ์สิทธิ์
นะครับทอดหมู
ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของเยรูซาเล็มบนชายฝั่งของเมดิเตอร์เรเนียน มีเมืองชื่อเอเคอร์ ซึ่งเป็นท่าเรือที่มีความสำคัญในช่วงสงครามครูเสด ป้อมปราการแห่งนี้ถูกสร้างขึ้น
นั่งถ่ายกินข้าว
บนฐานบัญชาการเก่าของนักรบครูเสด
ตอนงอกงอก
ซากของป้อมปราการเอเคอร์เหลือน้อยมาก แต่ในปี 1994 คนงานได้ค้นพบอุโมงค์ที่ซ่อนอยู่ซึ่งเชื่อมกับท่าเรือของเมืองที่อยู่ห่างออกไปทางตะวันตก
อีกสั้น
11,050 ฟุต
เริ่มเตรียมนะครับ
ไม่เห็นว่าเป็นภาพฝีมือ
กับข้าวกินข้าวเช้ากันกินแล้วก็สินอนครับพี่น้องครับ
ทางผ่านใต้ดิน
ผมเห็นแล้วนำทางอยู่
เป็นพี่น้องกินข้าวครับ
มาพี่น้องมามาเด้อครับ
กินข้าวเช้ากันครับผม
กินข้าวเช้าครับผม
เศร้าเศร้าเศร้าอีหลีครับ
เศร้าเศร้าเศร้า
ตั้งขึ้นหมด
เศร้า
ไฟ
ทั้งทางในบ่ทันมีคนเตือนเลยครับรับประกันว่าเศร้า
เศร้าแห้ง
เศร้าเศร้าของแท้
ก่อนนอนกินข้าวก่อนนอนครับ
ตาเสียบเนาะ
มาแต่ลำมีถอดไข่ครับผม
ก็ไข่คือเข้มจ้ะ
มา
ผู้สาวย่องว่าระดับ5 ดาวเด้
แซ่บ
กินกับเขาพอดี
แซ่บมากินเบิ่งบ่เข้ม
มาเด้อครับพี่น้องครับกินข้าวครับ กินแล้วก็นอนเด้อ
พักผ่อน เพื่องานตอนเย็นนี้
นะครับ
ไข่หมดขึ้นเลย
โอ้ ไอปานว่าทอดไข่มดขึ้นแล้วไปทิมแน่ปะนะ
เป็นหยัง
ทอดไข่ใส่ไข่มดแดงแม่มดมันขึ้นแล้วเอาไปทิมแน่ปะนะ
จะว่าหมดไข่ใส่ดิ โอ้ทอดไปจะโดนเตือบเลยเนาะ
มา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  พี่น้องกินข้าวกินน้ำครับผม ก่อนนอนมื้อนี้มื้อแรกนี้ทำการแสดงที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับกำมะลาไสย
ขอตัวกินข้าวกันด้วยครับพี่น้องครับ นะครับ กินข้าวแล้วกัน พักผ่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์
เก็บเข้า
กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งให้ด้วยครับพี่น้องครับเพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับขอตัวกินข้าวก่อนนะครับ
กดกระดิ่งกด
เพิ่นสิกินเบิดก่อนเพิ่นสิกินเบิดก่อน กดสุยังกดสุยังสุแนวแล้วกดไปโหลด
กระโลง
นะครับเอามาครับพี่น้องเก็บกินข้าวครับ
กด มากินข้าวครับผมได้เวลากินข้าวแล้วมาพี่น้องมา
ครับ